ไปกันต่อ นี่มาแค่ทุน1,000นี่แตะหมื่นแล้วนะทุกคนถือว่าไวมากเลยนะ คูณ10ลง
จีนะ เรามาในเว็บ Yes55 Werewolf หรือหมาป่าของเรานั่นเอง วันนี้เรามาในทุน 1,000 บาทรับโปรโมชั่นมา 10% นะทุกคน เปิดประเดิมด้วย bet 10เลยนะทุกคน ไปก่อนเลยคิว เกมเนี้ยเขาอัตราจ่ายสูงสุดน่าจะเป็นไอ้นี่นะทุกคนนายพรานจ่ายสูงสุดเลยนะ และเคกับเจมาก่อนหนึ่งทีคิวไปต่อ โอ้โหนายพรานไม่มาโคตรเสียดาย ไปต่อเลยลงไหมนั่นแหละสวยเอมา เสียดายรองเท้าบูทจังเลย แล้วเจมาไหลต่อ แว่นมา ไหลต่อไปอีก เกมนี้ scatter เขา4ตัวนะโอ้โหเสียดายอีกตัวหนึ่งมากเลย เสียดายอีกตัวหนึ่งถ้าไหลต่ออาจจะเข้านะเมื่อกี้โอ้โหรอบนี้เหมือนกัน ไม่เข้าว่ะ เปิด auto ไปเลย10ทีโอ้โหแล้วเสียดายคูณเลยรอบนี้3ตัว เจไปก่อน1ทีไหลต่อแล้วคูณ8ลงมาในพานไปอีกโอ้โห คูณ8ไปดอกนี้ได้ไป820 บาท ไปกันต่อเลย โหไหลยาวเลยแต่ไม่ได้เลยนะ คูณ14โอ้โหดอกนี้ได้ไป756 บาท โอ้กำไร1,000 กว่าบาทแล้วขึ้นไวมากเลยแล้วคูณ5มาอีกสวย ดอกนี้225 บาทเบาๆเคไปก่อนเลยหมาป่ามาไหม หมาป่าไม่มาแต่ได้วายอยู่ ไปต่อคูณ5อีกแล้ว เดี๋ยวหมด auto นี้เดี๋ยวปรับ bet กันดีกว่า ปรับ bet เป็น bet ยี่เลยดีกว่าทุกคน bet ยี่เลย เปิด auto ประเดิมไป10ที ลืมแนะนำโปรของเว็บนี้นะเขามีสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะทุกคนโปรคนทุนน้อย50รับ100 บาทหรือ100รับ200 บาท หรือใครจะที่เป็นสมาชิกเก่านะรับโปรแบบผมได้เลย 10% ทุกยอดฝากแรกนะรับได้ทุกวันเลย ดอกนี้ได้ไป470 บาทโอ้โหเสียดาย scatter ว่ะไม่เข้าสักที แล้วหมาป่ามา คิวโอ้โหคิวไม่เข้า scatter อีก2ตัวมาหรือเปล่า คูณ5มาอีกแล้ว กำไร 2,000 แล้วนะเนี่ยขึ้นไวจริง และเจไปต่อคูณ3มา1คูณ2เพิ่มมาอีก ไหลต่อไหมไม่ไหล คูณ5ดอกนี้ได้ไป430 บาท โอ้ยแล้วบูทมาเต็ม คูณ8ไป mega win นะ752 บาทโทษทีนะมองผิดทุกคน คูณ3โอ้โหแล้ว scatter ลงแล้ว scatter ลงแล้ว เกมนี้ scatter เขาเป็นยังไง อ๋อ scatter เขาเก็บคูณเหมือนกับเกมไอ้นี่นะต้นไม้นะทุกคน จะได้คูณเท่าไหร่เนี่ย หรือเกลือเฮ้ยรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ทีสุดท้ายได้หรือเปล่าเฮ้ยรอดรอดว่ะ จะคูณเท่าไหร่เนี่ย คูณ3โผล่มาอีกตัวหนึ่งไปกันต่อ พระจันทร์ไม่โผล่มาบ้างเลย ยังรอด ไปกันอีก ลุ้นต่อยาวๆนั่นแหละสวยมาเต็มหน้าเลยไป พระจันทร์เมื่อไหร่จะมา ถ้าพระจันทร์มานี่มันจะบวกทวีคูณเข้าไปอีกนะทุกคน โอ้โหพระจันทร์ไม่มาคูณเท่าไหร่รอบนี้ได้คูณ17ได้ไป340 บาทนะ ไปต่อ โอ้โหและเคมาเต็มหน้าคูณ12ด้วยบูทไปต่อ คูณ12 super mega 1,488 บาทนะ เปิด auto ต่อดีกว่า เปิด auto ต่อดีกว่าลืม จะมาแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะเขามีโปรสำหรับสายบาคาร่าหรือสายบอลด้วยนะบาคาร่าถ้าคุณแทงถูก10ตาติดหรือผิด10ตาติดนี่ได้โบนัสสูงสุด 5,000 บาทเลยนะ โอ้รอบนี้ได้ไป960 บาทคูณ20โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะลง โอ้ยเสียดาย scatter อีกแล้ว มาต่อหรือเปล่าไม่ไหล แว่นไปก่อนเจมาไหม โอ้โหเจไม่มาได้วายอยู่เจมาไหมไม่มาวะ ไหลอยู่ อุ้ยแล้วคูณ27ดอกนี้594 บาท แตกดีจริง นั่นแหละสวยรองเท้าบูทมาเต็ม ไหลต่อแล้วคูณ20มาแล้ว1ตัว ปึ๊บไปอีกแล้วคูณ20ดอกนี้ได้ไป 2,360 บาท ทีสุดท้าย auto ทีสุดท้ายและลุ้น scatter ลุ้น scatter scatter ไม่เข้า ต้องขยับ bet แล้วแหละ ไปเปลี่ยน ไป bet 30เลยดีกว่าทุกคน เปิด auto ไปเลย10ที Q มาก่อนแล้ว scatter ให้ลุ้นอีกแล้วจะเข้า bet 30หรือเปล่า แล้วเข้าจริงว่ะ เข้าจริงว่ะอย่าลืมนะทุกคนเว็บเนี้ยเขามี cap scat cap หน้าที่เข้า scatter เองอ่ะโดยไม่ซื้ออ่ะได้โบนัส20เท่าของ bet ที่กดเลยนะ อย่างทุกคนกด bet 30เนี่ยรับไปเลย600แบบไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมานั่งลุ้นเลย ต่อให้เกลือยังไงก็ได้ พระจันทร์มาหรือเปล่ารอบนี้โอ้โหทีสุดท้าย ไม่รอด รอบนี้คูณ11ได้ไป330บาท ไปกันต่อ นี่มาแค่ทุนพันนี่แตะหมื่นแล้วนะทุกคนถือว่าไวมากเลยนะ คูณ10ลงมาโอ้โหดอกนี้ได้ไป3,060บาท คูณหนักมากเลยเกมนี้ เป็นเกมใหม่ที่ดีเลยนะทุกคน เรามาเล่นกันดูเล่นไม่ยากเล่นได้ง่ายๆ ลด bet แล้วลองซื้อฟรีเองดูไหมทุกคน bet ยี่ซื้อฟรีมันเท่าไหร่ 1,500โอ้ยตอนนี้เราได้กำไรเยอะแล้วทดลองเลยดีกว่าซื้อ spin เองจะเข้าหรือเปล่า จะคุ้มหรือเปล่า 1,500เนี่ย นี่ bet ยี่นะทุกคน ไปยังได้ต่อยังได้ต่อ มาต่อหรือเปล่าที่สุดท้ายรอดไหมเอ้ยยังรอดอยู่พระจันทร์ต้องเข้าแล้วแหละ รอดหรือเปล่า รอดอยู่ว่ะรอดอยู่ว่ะโอ้โหใจหายแวบเลย จะได้ทุนคืนหรือจะได้กำไร หรือจะขาดทุนมาดูกัน โอ้ยยังไปต่อยังไปต่อ ทีสุดท้ายไปต่อหรือเปล่า จบแค่นี้ได้เท่าไหร่คูณ16โอ้แต่ขาดทุนแต่ไม่เป็นไรถือว่าไหลดีอยู่ข้างนอก เจไปก่อนเลยผู้หญิงมาไหมโอ้โหหญิงสาวไม่มา บูทมาหรือเปล่าโอ้โหบูทไม่ได้ลงผิดช่อง เคไป มาต่อไหมโอ้โหเสียดายเสียดายหมาป่าวะและเอมาเต็มโอ้โห ไปต่อแล้วคูณ3ลงมาเคมาไหมเคไม่มาโอ้โหโคตรเสียดายเต็มหน้าเลยนะ ดอกนี้ได้ไป 1,805 บาทนะ โอ้เนี่ยดูดิเมื่อกี้เราขาดทุนไปตั้ง1,000 กว่าบาทแล้วแป๊บเดียวได้คืนแล้วนะไหลนอกโคตรดีแล้วคูณลงมาอีกแล้วบูทมาอีก ไหลต่อไหมไม่ไหลคูณ4ดอกนี้ได้ไป432 บาท เดี๋ยวเปิด auto อีกสัก10ทีเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า จะได้หรือเปล่า นี่กำไรแตะหมื่นแล้วนะเนี่ย แล้วหมาป่ามานายพรานมาหรือเปล่านายพรานไม่มาลงผิดช่องนะ อุ้ยและเอกับเจมา ไปต่อสวยลุ้น scatter อีกคูณ3ลงมาแถมลุ้น scatter อีก scatter เข้าไหม ไม่เข้าแต่คูณลงถือว่าดีอยู่ คูณ20ไปดอกนี้ 1,525 บาท ไปกันต่อ auto 4ทีสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ นั่นแหละ Q โอ้โห Q ลงผิดช่องว่ะ แว่นไปก่อน ไหลต่อไหม ไม่ไหล ใครสนใจเว็บสล็อตแตกง่ายแตกดีขนาดนี้อย่าลืม @yyyy555 ย้ำ @yyyy555 ไอมัดพารวยขอตัวไปถอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ